สวัสดีเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ก็ยังตอนเช้าเนาะค่ะเนาะเพิ่งตื่นนอน แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไปกิน breakfast ค่ะเพื่อนกิน breakfast ขึ้นมาแล้ว <laughs> รู้สึกว่าเมื่อยมากเลย ก็เลยแบบขึ้นมาพักผ่อนสัก10 นาทีอหย่างประมาณนี้ค่ะ แฟนสูเราจะพาไปเราว่าจะพาไป lake ขับรถจากนี่ไปประมาณจากโรงแรมไปประมาณ7 นาทีว่าสันว่าบ่ไกลปานใดหาแนวเฮ็ดอะค่ะเพื่อนเนาะเอาเด้อค่ะเพื่อนเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าสถานที่ที่ซูจะไปเนี่ยสวยงามแค่ใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนกำลังจอดรถอยู่ค่ะ อากาศแดดดีมากๆอีกหนึ่งมื้อเนาะค่ะเนาะน่ะหมองพูนค่ะเพื่อนที่ว่าสุจะไปย่างกันเนาะค่ะเนาะจะย่างจากหมองนี้ไปไปเรื่อยๆ ไปฮอดพุ่นเนาะค่ะเพื่อนเดี๋ยวก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะ So are you ready for to walking?
We are ready. Hmm.
Yes, we're ready.
What about you? Oh.
He's ready.
Alright, okay.
You got your mask?
I got a mat in here. โอ้ธรรมชาติดีดีเพื่อนๆแหมถือว่าโชคดีอยู่ ที่ว่าฝนบ่ตกเนาะค่ะเนาะเบิ่งพุ่นน่ะเป็ดห่านเต็มเลยค่ะเพื่อนคนไปเดินเต็มเลยค่ะน่ะ
It's quite nice here.
Yeah, nice weather, not too bad. เพื่อนๆเบิ่งเป็ดว่ายน้ำเต็มเลย เป็ดหรือห่านน่ะเห็นบ่ค่ะเพื่อนนี่นี่ค่ะ เพื่อนๆคะหม้องนี้คือว่า ถ้าผู้ใดอยากนั่งเรือชมบรรยากาศเนาะค่ะนี่คือเรือค่ะกะ ไปซื้อตั๋วแล้วก็เช่าเรือได้เนาะค่ะนะคะ บางครอบครัวเขาก็ไปเช่านั่งเรือชมบรรยากาศเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่เช่าเรือกะย่างรอบๆนะคะเพื่อนย่างชมบรรยากาศไปก็ดีเหมือนกันเนาะค่ะเนาะถือว่าโอเค เดี๋ยวเบิ่งว่า นี่คือราคาค่ะเพื่อนเห็นบ่เด็กน้อย ผู้ใหญ่แล้วแต่ตามราคาค่ะเพื่อนเพื่อนๆสงสัยแฟนสูเราสิพาไปนั่งเรือค่ะเพื่อนกะสัก20 นาทีแล้วว่ามันจั่งบ่เบื่อถ้านั่งโดนหลายมันสิเบื่อเนาะค่ะเนาะนี่เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนค่ะสำหรับครอบครัวเบิ่งดู20 นาทีสิอยู่ประมาณเท่าใดเนาะค่ะเนาะโอเค ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนเบิ่งดูว่าสิได้เรือคันใดเนาะค่ะเนาะ อ๋อนี่ค่ะ สงสัยขับเองหรือเปล่า คือเขาให้ขับเองค่ะเพื่อนๆขับเรือเอง เนาะ
Who's driving this boat?
เออ
Tony?
เบิ่งดูว่าพ่อหรือว่าลูกชายเพิ่นสิขับ <laughs> สู้เป็นผู้นั่งถ่ายรูปอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆตื่นเต้นมากๆค่ะเพื่อนจะได้นั่งเรือแล้ว <laughs> หาอิหยังเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ กะ ถือว่า มีแนวเฮ็ดค่ะเพื่อนนี่ถึง เรือแล้ว เดี๋ยวมันเขาจะเลือกเรือตัวใดให้เนาะค่ะเพื่อนเนาะตามนั้นเลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวไปขึ้นเรือกันค่ะ
Been on before?
เดี๋ยวว่าก็
No.
โอเค
So it's in neutral now.
เบิ่งเด้อค่ะเพื่อนว่าแฟน คือเราจะขับ
Put your button in here.
ได้บ่จะมี คนสอนค่ะ
Push it down as far as you can till it stops. Back for reverse, and when you come back to us, back into neutral. So you just try and avoid that bit of the lake over there as well. It's just full of weed and your engine will cut out.
Yeah.
It's gone off this one, have I? Yeah.
Oh, look at that one.
เปลี่ยนเรือค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเรืออันนั้นมันจะมีไอ้พวก weed เกาะอยู่ท้ายเรือหลายเนาะค่ะเนาะเขาจะ ทำความสะอาดซะก่อนก็เลยจะมาเปลี่ยนเป็นเรือคัน
You alright there?
นี้ค่ะเพื่อนเดี๋ยวลงเรือใหม่เนาะค่ะเนาะ
Is that right now? No, it's not, is it?
พร้อมแล้วค่ะเพื่อน <laughs> นี่คนขับเรือเด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวสุชัยเบิ่งข้างหน้าเด้อค่ะเพื่อนเนาะ ว้าว Is it good?
It's okay. Yeah. You okay?
อากาศดีดีค่ะเพื่อนๆนี่ เบิ่งพุ่นน่ะคันเพิ่นเขาให้ลูกเขาขับเรือ
It's easier way to see the lake.
ว้าว
Round the island.
ขับไปทางพุ่นเนาะค่ะเพื่อนแล้วก็โค้งกลับมาค่ะ ประมาณสัก20นาที มีเรือทางพุ่นนำ ไกลๆอะค่ะ โอ้ อากาศดีดีเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนสู่นั่งหัวเรือเลย ก็จะได้เห็นบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่ง สวยงามมากๆเลยค่ะ อากาศดีดีมีเป็ด มี คนเดินเต็มเลยค่ะเพื่อน นี่เด้อค่ะเพื่อนเดี๋ยวซูก็ นั่งอยู่ทางนี้เดี๋ยวแฟนซูแล้วก็จะเดี๋ยวซูให้เบิ่งดีกว่าเนาะค่ะเนาะ เป็ดห่าน ยืนแซว ก็จะ เอาเรือโค้งเนาะค่ะเนาะ โค้งไปทางมุมนี้ค่ะเพื่อน แค่มานั่งเรือชมบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวสิพาเพื่อนย่างชมบรรยากาศด้านนอกอีกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเรือคันอื่น <laughs> Not too hot but it's quite very good. ฮัลโหล <laughs> เด็กน้อยก็สนุกกันค่ะเพื่อน โอ้ยเบิ่งห่านค่ะเพื่อนห่านหลายหลายเดี๋ยวสิจะซูมให้เบิ่งเด้อค่ะเพื่อน เห็นห่านบ่ค่ะนี่ ห่านเยอะมากๆโอ้ คุณน่ะค่ะเพื่อน ห่าน นี่เด้อค่ะเพื่อนพอรอบนี้ปุ๊บเราก็สิกลับไปหม้อง แล้วก็โค้งไปหม้องนี้ค่ะเพื่อนโค้งไปหม้องนี้แล้วก็สิกลับไปหม้องเดิมค่ะ หมุนเรือค่ะเพื่อน <laughs>
It's a bit
อืม
Well, there's none left.
I think that's renovated old there, Moira.
Eh?
That's renovated old.
No, I think that's new.
Chimney.
Oh, aye. Oh, the one at the start's an old, isn't it? The ragged to it, aye.
ผ่านไปประมาณ10นาทีแล้วค่ะเพื่อน ฟ้าเป็นครึ้มๆแต่ว่า ฝนบ่ตกเด้อค่ะเพื่อนแค่ครึ้มซื่อๆแต่ว่าอากาศก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมก็ยังมีแดด ครึ้มแดดแต่ว่าก็ ถือว่าโอเคค่ะเพื่อน เบิ่งเป็ดค่ะเพื่อน เบิ่งเพื่อนๆเบิ่ง พวกผู้เฒ่าเขามาเล่นโบกันค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ค่ะ <laughs> มีแต่ผู้เฒ่าเล่น พ่อปู่สุเลามักขนาดเด้ค่ะเพื่อนเล่นโบแบบนี้ เลายืนเบิ่งตั้งโดน <laughs> เพื่อนเบิ่งบ้านอยู่นี่ค่ะเพื่อนเขามีแต่หลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ
There must be a point on for the pubs.
น่าอยู่ มากๆเลย
Quality access to the lake, find the first boat.
ส่วนหม้องนี้เด้อค่ะเพื่อนก็เป็นสวนหย่อมน้อยๆให้ คนได้มาเล่นกอล์ฟ เห็นบ่ค่ะก็จะมีหม้องเล่นเทนนิสนำค่ะเห็นบ่ค่ะเพื่อน <laughs> ให้เด็กน้อย ได้มาเล่น ตีกอล์ฟสนุกสนานกันค่ะเพื่อนเห็นบ่ค่ะ เป็นสวนจำลองเนาะค่ะเนาะแล้วก็เล่นได้จริงค่ะ สำหรับเด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะเพื่อนถ้าอยากเล่นเนาะค่ะเนาะ